ครับในรถ Honda Accord นะครับรุ่นปี สองพันแปด ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น จี แปด นะครับตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น จี แปด นะครับเราจะต่อสาย เอ่อเชื่อมต่อสัญญาณ โอ บี ดี นะครับในระบบ แคน นะครับ Extended ห้า ห้าร้อย นะครับก็คือต่อสาย สองเส้นของระบบแก๊สนะครับเข้ากับขั้วหกกับขั้วสิบสี่นะครับโดยต่อสี เอ่อเหลืองเขียวนะครับเข้ากับขั้วหก นะครับของปลั๊ก โอ บี ดี นะครับแล้วก็ขั้วสีเหลืองเหลืองเทาเข้ากับขั้วสิบสี่ของปลั๊ก โอ บี ดี นะครับ นะวิธีการนับขั้วนะครับก็ นับแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับด้านด้านสี่เหลี่ยมด้านใหญ่นะครับนับเป็นหนึ่งนะครับก็นับมาด้านบนจะมีแปดขั้วนะครับ นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเราก็จะต่อสายสีเหลืองเขียวนะครับกับขั้วหกนะครับ นะฮะ ขั้วหกก็คือขั้วหกก็คือสายเส้นนี้นะครับสายเส้นนี้ที่เราเชื่อมต่ออยู่เนี่ยนะครับ นะครับแล้วก็ขั้วสิบสี่นะครับขั้วสิบสี่ก็จะอยู่ตรงข้ามกับขั้วหกนะครับด้านล่างนะครับ นะเราก็จะต่อสายสีเหลืองเทาเข้าไปนะครับ นะครับ ตามภาพเนี่ยนะครับ นะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสัญญาณ โอ บี ดี ในหน้าจอคอมพิวเตอร์กันนะครับ สำหรับ โปรแกรม จูนนะครับ รุ่น Advanced โอ บี ดี นะครับสำหรับ Honda นะครับเราเวลาเราเชื่อมต่อสัญญาณแล้วนะครับเราควรจะมาดูตรงเวอร์ชันของซอฟต์แวร์นะครับอย่างน้อยเวอร์ชันของซอฟต์แวร์ต้องเป็น สิบจุดหก ขึ้นไปนะครับถ้าดั่งตัวอย่างตัวนี้นะครับมันจะเป็น สิบจุดแปด ซึ่งมันสามารถรองรับ กับรถ Honda ได้แล้วนะครับทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูสัญญาณหลังจากสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ นะฮะ สัญญาณของ Honda นะครับเราดูง่ายๆนะฮะเมื่อเชื่อมต่อ โอ บี ดี ได้แล้วนะครับก็คือดูตรง โอ บี ดี Status ตัวเนี้ยนะครับสัญลักษณ์ของปลั๊ก โอ บี ดี จะ ไม่กระพริบนะครับแล้วก็ติดค้างเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ สำหรับ Honda นะครับเราจะดูอีกจุดหนึ่งก็คือการปรับแต่งเชื้อเพลิงเร็วนะครับหรือ Fast Trim นะครับจะต้องมีตัวเลขขึ้นนะครับมันก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ Honda จะไม่มี Slow Trim นะครับถ้าเราเอาเครื่องวินิจฉัยข้อบกพร่องมาจับในรถ Honda ตัว Slow Trim ก็จะไม่มีนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับเมื่อใช้ โปรแกรมของ Energy Reform เนี่ยนะครับ มันจะเป็นค่า auto มาให้อยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับค่า auto ถ้าเราจะเลือกให้มันตรงรุ่นนะครับก็ได้นะครับ อย่าง Honda ตัวนี้จะเป็นเบอร์เก้านะครับ Can Extended ห้าร้อย ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกให้ตรงรุ่นได้แบบนี้นะครับ เลือกให้ตรงรุ่น นะฮะสังเกตว่า โอ บี ดี จะหยุดใช้งานชั่วคราวนะครับ เพื่อหาสัญญาณใหม่ นะฮะ ถ้าเราเลือกค่าถูกต้อง เดี๋ยวตัว โอ บี ดี Status ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอการอ่านสัญญาณแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีการเชื่อมต่อสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองไปเช็คค่า Fast Trim ดูนะครับว่า ตรงไหมนะครับ เข้ามาหน้าตารางจูนนะครับ ค่า Fast Trim หรือปรับแต่งเชื้อเพลิงเร็วขึ้นแล้วนะครับ นะฮะทีนี้เราลองมาเปิดใช้ ระบบ โอ บี ดี นะครับ เปิดใช้ระบบ โอ บี ดี ก็ต้องเข้าไปที่หัวข้อตรงนี้นะครับ ปรับค่าได้นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกเข้าไป นะครับ นะฮะจะสังเกตว่าด้านล่างจะมีค่าก๊าซถูกต้องขึ้นมาเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่เราใช้น้ำมันอยู่นะครับ มันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราต้องลองใช้ระบบแก๊สดูนะครับ เข้าไปหน้าตารางจูนอีกครั้งนะครับ เร่งเครื่องเข้าแก๊สนะครับ ตอนนี้เป็นแก๊สแล้วนะครับ นะฮะระบบ โอ บี ดี เริ่มทำงานนะครับ ก็จะมีการปรับแต่งค่านะครับ นะฮะจะปรับแต่งค่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ นะลักษณะการทำงานของ โอ บี ดี ของรถคันนี้นะฮะซึ่งมีการปรับจูนของตารางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว ระบบ Advanced โอ บี ดี เนี่ย ทำงานน้อยมากนะครับ ก็คือมันค่าที่จูนไว้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากอยู่แล้วนะครับ ตัว Advanced โอ บี ดี ก็เลยยังไม่ค่อยได้แสดงฝีมือตัวเองออกมาเท่าไหร่นะครับ เราลองมาแกล้งมันนะครับ โดยการเหยียบคันเร่งดูนะครับ เพื่อให้ระบบมันได้ทำงานบ้างนะครับ นะฮะ ทุกครั้งที่มีมีการเปลี่ยนแปลงของเชื้อเพลิงนะครับ ระบบมันก็จะมีการปรับตั้งค่าของตัวเองนะฮะ นะมีการรักษาสมดุลของเชื้อเพลิง นะฮะ นะมันก็จะขึ้นเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเราจูนค่าในตารางเพี้ยนมาก ค่าตัวนี้ก็จะขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ นะก็แสดงให้เห็นว่าในตัว Honda นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว Honda จี แปด ตัวนี้ซึ่งเป็น Accord ตัวล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อ โอ บี ดี ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าใน ตัวเครื่องมือพิเศษที่เป็น ที่เขาเรียกว่า โอ บี ดี Scanner นะครับหรือ Handheld Tester นะครับแล้วก็มาจับสัญญาณใน Honda ดูว่ามันสัญญาณจริงๆของ Honda เนี่ยก็จะไม่มีตัว Slow Trim หรือว่าการปรับแต่งเชื้อเพลิงช้าเช่นเดียวกันนะครับมันจะมีเฉพาะ Fast Trim หรือการปรับแต่งเชื้อเพลิงเร็วเท่านั้นนะครับ ครับเมื่อเราต่อ เอ่อตัว Handheld Tester นะครับหรือว่า โอ บี ดี Scanner เข้าไปในในรถยนต์นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับมันก็จะจับสัญญาณออกมานะครับว่าการสื่อสารหรือโปรโตคอลของของรถคันนี้นะครับเป็นแบบไหนนะครับ นะฮะเครื่องมือตัวนี้มันก็ฟ้องว่าโปรโตคอลของรถ Honda รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นระบบ แคน Extended ห้าร้อย นะครับ ครับเราดูจากหน้าจอของ Handheld Tester นะครับหรือว่า โอ บี ดี Scanner เนี่ยนะครับ เราจะสังเกตว่าในรถ Honda นะครับทุกรุ่นนะครับที่ที่เราจับสัญญาณนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีค่า Fast Trim นะครับตัว เอฟ ที ตัวนี้นะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าในใน slow trim นี่จะไม่มีนะครับจะมีค่าเป็นค่าแปลงสัญญาณเป็น lambda นะครับหรือว่าตัว Oxygen Sensor เนี่ยนะครับ นะบ่งบอกว่ามีเชื้อเพลิงหนาบางแค่ไหน นะครับ นะฮะ ส่วน Oxygen Sensor ตัวที่สองนะครับเซนเซอร์ตัวสองมันก็แสดงค่าความหนาบางของเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็แปลผลออกมาเป็น Fast Trim นะครับการปรับแต่งเชื้อเพลิงเร็วนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็มันก็ได้มาจากการคำนวณเอ่อ calculate เอ่อ calculate ของของภาระโหลดของเครื่องยนต์นะครับถ้าภาระโหลดเปลี่ยนไปตัว ปรับแต่งเชื้อเพลิงเร็วมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะเป็นการคำนวณของเครื่องยนต์ออกมานะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนภาระโหลดของเครื่องยนต์นะครับ ครับพอภาระโหลดเปลี่ยนไปนะครับตัวปรับแต่งเชื้อเพลิงก็จะปรับรักษาสมดุลให้นะครับของเชื้อเพลิงตามความต้องการของเครื่องยนต์นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเครื่องมือ Handheld Tester จับตัว Slow Trim ไม่ได้เนี่ยนะครับ ตัว ระบบ Advanced โอ บี ดี เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมีผลของ Slow Trim โชว์ปรากฏบนหน้าจอได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในในกล่อง อี ซี ยู ของระบบของ Honda เนี่ยมันก็ไม่มี ตัว Slow Trim มาให้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาลองดูการทำงานของระบบ โอ บี ดี นะครับในขณะนี้เราไม่ได้เปิดใช้ โอ บี ดี นะครับตรงค่าก๊าซถูกต้องตรงนี้มันไม่ขึ้นนะครับ นะฮะเราใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงอยู่นะครับ ดูการปรับแต่งเชื้อเพลิงเร็วนะครับเฉลี่ยจะอยู่ประมาณศูนย์นะครับ นะฮะ ค่าจะน้อยนะฮะค่าเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นจะน้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองสลับเป็นแก๊สนะครับ เดี๋ยวเราลองสังเกตตรงค่า การปรับแต่งเชื้อเพลิงเร็วนะครับ ช่วงช่วงสลับเชื้อเพลิงมันจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะฮะ พอ การอ่านเชื้อเพลิงเข้าที่นะครับมันก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณศูนย์นะครับค่าบวกลบนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดใช้งานระบบ โอ บี ดี ดูนะครับ ครับเมื่อเราเปิดใช้งานระบบ โอ บี ดี นะครับสังเกตว่าตรงนี้ก็ยัง เป็นศูนย์อยู่นะฮะหรือว่าใกล้เคียงศูนย์อยู่นะครับค่าก๊าซถูกต้องนี่แทบจะไม่ได้ทำงานเลยนะครับก็คือมันมีค่าเป็นศูนย์นะครับแสดงว่าตรงที่เราจูนเดินเบาตรงเนี้ยนะครับ ค่าใกล้เคียงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองระบบว่า โอ บี ดี มันทำงานยังไงนะฮะเราจะลองแกล้งมันดูนะครับเดี๋ยวผมจะลดค่าการจ่ายเชื้อเพลิงตรงช่วงนี้นะครับให้มันบางลง สลับไปเป็นน้ำมันก่อนนะครับนะฮะดูค่านะครับตรงนี้จะเป็นเป็นศูนย์อยู่นะฮะ ช่วงเราสลับเชื้อเพลิงนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของค่าเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวรอให้มันนิ่งแป๊บหนึ่ง นะฮะตอนนี้ค่าการปรับแต่งเชื้อเพลิงเร็วนะครับมันก็หยุดนิ่งแล้วนะฮะค่อนข้างต่ำ นะครับเราลองมาแกล้งมันนะครับ แกล้งมันให้ ให้ค่ามันเปลี่ยนนะครับ นะครับเมื่อเราลดค่าการจ่ายแก๊สลงนะครับให้มันบางลงนะครับการปรับแต่งเชื้อเพลิงนะครับก็จะช่วยปรับให้เรานะครับมากขึ้นนะฮะ ตัวค่าก๊าซถูกต้องจะสังเกตว่าเปอร์เซ็นต์จะสูงขึ้นนะครับจากเดิมที่เรายังไม่ได้แก้ แก้ไขตัวเลขในตารางจูนนะครับ ค่าจะเป็นศูนย์นะครับแต่ตอนนี้การปรับแต่งเชื้อเพลิง ของระบบ โอ บี ดี มันเริ่มทำงานนะครับก็ค่าจะเปลี่ยนแปลงไป นะฮะ เราลองแกล้งมันอีกนะฮะ แกล้งมันอีกนะครับลดค่าลงไปอีก นะครับ นะครับเมื่อเราแกล้งมันมากขึ้นนะครับค่ามันก็จะสูงขึ้นนะครับมันพยายามปรับสมดุลตัวเองนะครับให้ให้ให้ลดลงนะฮะ ครับนี่คือการทำงานของระบบ
ดูใน
Advanced โอ บี ดี นะครับ
ดูใน สแกนเนอร์เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะเอาค่าคืนที่เดิมนะครับ เมื่อเราเอาค่าคืนในจุดที่เราจูนไว้ดีแล้วนะครับค่าการจ่ายก๊าซถูกต้องนะครับก็เปอร์เซ็นต์จะลดต่ำลง นะครับการปรับแต่งเชื้อเพลิงเร็วก็ลดต่ำลงนะครับ นี่คือการแสดงการทำงานของระบบ โอ บี ดี นะครับเมื่อมัน เอ่อเมื่อมันเริ่มทำงานนะครับ